If it's getting hard, if it's getting too hard for you.
สวัสดีครับผมนนธวัช เตชะธรรมเสนครับวันนี้ผมมาอยู่กันที่โกดังเก็บสินค้าหรือว่าโกดังสต็อกถังฉีดโฟม200ลิตรของเรานะครับซึ่งเป็นโกดังที่ใหญ่นะครับแล้วก็สต็อกถังเนี่ยเยอะจำนวนมากที่สุดนะครับในโกดังนี้นะครับถึง 1,000 ใบเลยเดี๋ยวเรามาดูครับว่าสต็อกถังเราวันนี้มีเยอะมากแค่ไหนแล้วลูกค้าจับจองกันยังไง แล้วฉีดโฟมใส่ถังเป็นไงครับตามมาดูกันเลยครับ นี่ครับโกดังเนี่ยคือล็อตแรกเราขายไปหมดแล้วครับทั้งหมด700 ใบอันนี้คือเมื่อวานนี้เราสั่งเข้ามาเพิ่ม อีก300 ใบนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ก็มีมาลงอีกประมาณ200 ใบเดือนเดือนนึงอ่ะเกือบพันใบเลยครับบางเดือนก็พันกว่าใบขึ้นไปนะครับที่เราทำการจำหน่ายถังนะครับฉีดโฟม อันดับหนึ่งในประเทศแล้วก็จำหน่ายได้เยอะที่สุดในประเทศนะครับเนี่ยครับดูครับอันนี้คือสต็อกถังนะครับที่ลูกค้ามีบางส่วนที่จองแล้วก็เราฉีดเพื่อรองรับลูกค้าให้ลูกค้ามาซื้อหรือว่าสั่งกับทางเราได้นะครับเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยเจ้าเดียวนะครับที่เป็นอันดับหนึ่งในประเทศแล้วก็สต็อกเยอะเป็นพันพันใบอย่างนี้นะครับนี่ครับใหญ่มากครับโกดังเราใหญ่มากนะครับแล้วก็เนี่ย เป็นถังที่เราได้ทำการสต็อกไว้และเตรียมฉีดโฟมตอนนี้ทีมงานได้ทำการเริ่มฉีดโฟมนะครับเดี๋ยวตามมาดูวิธีการฉีดเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องทำการเอาน้ำออกก่อนนะครับน้ำออกให้หมดนี่อันนี้ครับคือว่าเปิดฝารอไว้อ่ะลูกน้องอ่ะตอนเช้ามาจะต้องเอาน้ำเทน้ำออกจากถังให้หมดแล้วก็มาเปิดฝาเรียงไว้อย่างนี้นะครับเพื่อมีช่องทางในการฉีดเข้าไปนะครับ ถัง1ใบนะครับเราจะฉีดไม่เกิน2นาทีต่อ1ใบครับเราเปิดฝารูหนึ่งแล้วก็พอฉีดเต็มเราก็ปิดฝาทันทีหลังจากเสร็จแล้วเราจะทำการซีลฝาให้ลูกค้าอีกชั้นหนึ่งครับเพื่อป้องกันการซึมน้ำหรือน้ำเข้าไปในฝานั่นเองหรือการฝาแตกได้อีกด้วยครับนี่ครับตามเลยครับ จำนวนที่ฉีดในวันนี้นะครับฉีดเพิ่มไปทั้งหมด200ใบนะครับที่เราจะฉีด นี่ครับตอนนี้เรากำลังฉีดอยู่นะครับ ครับ ฉีดอยู่ครับ อันนี้ก็ฉีด200ใบนะครับนี่สต็อก เยอะมากครับเยอะมากตรงนี้ก็คือถังที่ยังไม่ฉีดนะครับยังเรียงไม่หมดพอฉีดแล้วนะครับเราจะแยกเป็นสัดส่วนนะครับตรงนี้จะเห็นป้ายนะครับตรงนี้ เราจะเขียนว่าตรงนี้สต็อกถัง2ขอบนะครับที่ฉีดแล้วเห็นไหมครับตรงนู้นช่องนู้นนะครับก็จะเป็นสต็อกถัง1ขอบที่ฉีดแล้วและส่วนด้านนี้นะครับ จะเป็นการสต็อกถังเปล่าทั้งหมดเราจะแยกเป็นสัดส่วนแล้วเป็นโซนของเรานะครับ นะครับถังเปล่าทั้งหมด แล้วตรงนี้ก็จะเป็นถังที่แบบว่าแก้ไขหรือว่าถังที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ถังที่รอการฉีดนะครับหรือว่ารอการเทน้ำเราจะกองไว้ด้านหลังนี้ทั้งหมดเพราะเวลาเราจะทำการนะครับเราก็ทำการเทน้ำออกจากท่อพักหรือท่อระบายน้ำเราเทตรงโซนนี้นะครับแล้วก็มาจับเรียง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 กันแบบนี้ครับยาวไปถึงข้างหน้านู้นเลยครับโกดังเราใหญ่มากนะครับมีความโปร่งสูงด้วยครับ อันนี้ส่วนนี้เป็นถังที่ฉีดแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น2ขอบนะครับ สองขอบก็คือมีขอบบนกับขอบล่างครับอันนี้ก็จะเป็นขอบเดียวครับ ขอบเดียวก็จะมีขอบบนอย่างเดียวขอบล่างไม่มีก็ราคาก็จะต่างกัน50 บาทนะครับลูกค้าสามารถเลือกซื้อหรือว่าเลือกจำนวนถังได้ถ้ามาที่โกดังเรานะครับก็สามารถเลือกตามต้องการได้เลยว่าจะเอาใบไหนใบไหนสวยใบไหนไม่สวยนะครับเพราะถังเราไม่สามารถเลือกได้จากโกดังครับเพราะว่าเขามาส่งยังไงเราก็ขายลูกค้าตามสภาพนั้นครับลูกค้าอยากได้ถังสวยก็แนะนำมาเลือกเองที่โกดังได้เลยครับโกดังเปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะครับปิดวันอาทิตย์ครับเข้ามาเลือกชมหรือว่าเลือกสินค้ากันได้เลยครับนี่ครับ ตอนนี้ไอโซนนี้นะครับมีลูกค้าสั่งจองไปนะครับ150 ใบครับเราจะจัดส่งวันที่30นะครับเสร็จหมดแล้วครับรอรถขนส่งมารับนั่นเองครับเดี๋ยวมาดูครับการจับจองสินค้าของเรานะครับ อันนี้เราฉีดแล้วครับดูครับนี่ เราจะฉีดไปก่อนนะครับครึ่งถังนะครับเห็นไหมครับ ฉีดเต็มนะครับ เราฉีดไปก่อนครึ่งถังเพื่อระบายลมแล้วเพื่อว่าเวลาฉีดเต็มแล้วลมมันจะได้มีการระบายออกบ้างไม่งั้นอ่ะถังก็จะอัดไปด้วยลมพออัดด้วยลมแล้วเวลาพองตัวสุญญากาศของโฟมกับลมอ่ะมันจะมีแก๊ปช่องว่างระหว่างกันนั่นเองทำให้ถังอ่ะฉีดได้ไม่เต็มที่นั่นเองนะครับเราก็เลยทำการฉีด2รอบนะครับรอบแรกฉีดมาก่อนแล้วอีกรอบมันก็ฉีดกลับไปก่อนนะครับ แล้วอันนี้นะครับ เป็นถังที่จองแล้วนะครับลูกค้าจองแล้ว150 ใบนะครับส่งวันที่30นะครับเดือน7วันนี้วันที่23นะครับครับ ลูกค้าโอนมัดจำมาแล้วครับสั่งจองหมดแล้วครับตรงนี้ ทั้งหมดนี่เลยนะครับ150 ใบลูกค้าสั่งจองไว้แล้วท่านใดที่สนใจนะครับก็จองของเราได้นะครับแล้วก็สั่งผลิตได้สั่งจำนวนเยอะๆก็ได้ครับเราสามารถผลิตได้เลย ใช้เวลาเพียง 3-7 วันนั่นเองครับแล้วแต่ว่าลูกค้าสั่งมากสั่งน้อยหรือสั่งเยอะขนาดไหนนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ
They banished me, never to be seen, to a place where the air's always filled with screams. So hot that the land only grows weeds.
ครับแล้วเป็นไงบ้างครับวันนี้สำหรับการพามาดูโรงงานเก็บถังนะครับหรือว่าโรงงานฉีดโฟมใส่ถังพลาสติก200 ลิตรของบริษัทเรานะครับ Combination Group นะครับซึ่งมีความ กว้างสูงและใหญ่มากครับแล้วก็สต็อกถังเนี่ยเดือนหนึ่งนะครับไม่ต่ำกว่า 1,000 ใบนะครับเป็นมูลค่ากว่า 1 ล้านบาทนะครับที่เราสต็อกไว้ทุกเดือนนะครับทุกเดือนเนี่ยเราจะสต็อกไว้ไม่ต่ำกว่า 500 ใบ ยอดขายของเรานะครับเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะครับซึ่งจำหน่ายถังฉีดโฟมเนี่ยได้มากที่สุดในประเทศไทยแล้วก็คุณภาพการันตีได้นะครับอัดเต็มอัดแน่นทุกใบนะครับไม่มีการโพงไม่มีการยัดไส้นะครับไม่ว่าลูกค้าจะไปเจอที่อื่นมามีการยัดไส้หรือฉีดไม่เต็มนะครับแต่ถ้ามาซื้อถังฉีดโฟมกับเรานะครับการันตีได้เลยครับถ้าซื้อไปแล้วนะครับแล้วเจอถังที่ไม่เต็มนะครับหรือว่าถังยัดไส้หรือว่าถังมีพลาสติกหรือว่าอะไรอยู่ข้างในก็แล้วแต่นะครับ มาคิดเงินกับเราได้เลยครับใบละ 10,000 บาทครับเราการันตีครับสามารถมาเคลมคืนกับเราโดยเราจะจ่ายเงินให้ทันที 10,000 บาทถ้าซื้อไปแล้วนะครับจากบริษัท Combination Group แล้วไปเจอถังที่ฉีดโฟมไม่เต็มถังที่ฉีดโฟมแล้วมีขยะอยู่ข้างในนะครับ มาเคลมกับเราเราให้ 10,000 บาทต่อใบนะครับท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาซื้อได้เลยนะครับกับถังฉีดโฟม200 ลิตรนะครับซึ่งมีจำนวนการขายเยอะที่สุดในประเทศไทยและเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะครับเราสามารถสต็อกถังเนี่ยเยอะมากที่สุดในประเทศไทยเลยเป็นพันๆใบมูลค่าเป็น1 ล้านกว่าบาทโดยทุกเดือนนะครับที่จะมีการสั่งซื้อเข้ามานะครับเราการันตีคุณภาพได้ตรงนี้ครับส่วนท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อสอบถามนะครับเรื่องการฉีดโฟมนะครับหรือว่าซื้อถังฉีดโฟม200 ลิตรแบบนี้นะครับข้างหลังเรานะครับก็สามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Line @TikTok นะครับหรือว่า YouTube นะครับเข้าไปดูผลงานการฉีดโฟม หรือผลงานการทำงานของเราได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยนะครับส่วนวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปดีๆจากบริษัทเรานะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานบริษัทเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ ส่วนวันนี้ผมนนธวัช เตชะธรรมเศรษฐ์และบริษัท Combination Group นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ